ครับผมมา รีวิว Magma แปลงเป็น buggy นะครับ คันนี้จะส่งไปสมุทรสาครนะครับ คันนี้ทำหลายอย่างมากจน แปลงทุกจุดแปลงทุกอย่างลงในรถคันนี้นะครับ ซื้ออุปกรณ์มาเองบ้าง ซื้อที่เราบ้าง หลายอย่างมากครับ มาดูด้านใน มาดูด้านนอกกันนะ ด้านนอกก่อนนะ ด้านนอกก็จะมี body นะครับ body ก็ลูกค้าหามาเองนะครับคันนี้ wing spoiler ก็จัดที่เรานะครับ แต่เราถอดออกนะฮะเพื่อจะการจัดส่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราเจาะให้ไปนะฮะเดี๋ยวลูกค้าไปหาแหวนปิด รูตัวนี้เองนะครับ เพราะว่าที่เราไม่มีนะครับ สั่งให้ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวลูกค้าหาเองนะครับ มาดูเสาก็จะเป็นของเบสนะครับคาเซโมโตเบสนะฮะ แต่ไม่มีของแล้วนะครับ โช้คก็จะเป็นของตัวGMP นะครับ โช้คหน้าหลังนี่ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ส่วน diff กลางนะฮะ CNC นะครับ ลูก diff จะเป็นของ ZD นะครับ 46T นะครับ M1 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวกัด CNC นะครับ เป็นอลูมิเนียมเกรดดีพอสมควรนะครับ ขันแล้วจะไม่ยู่จะไม่ยุ่ยนะครับ ปัดเงาให้เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้จะจบอยู่ที่ประมาณ 3,000 นะครับ พร้อมเพลาสแตนเลสด้วยนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ไปดูคลิปวิ่งได้เลยนะฮะ ปีกนกด้านบนจะเป็นของลาวานะครับ ชิมแหวนให้เรียบร้อยนะครับผมหน้าหลังเลยนะครับ ส่วนขาสปอยเลอร์หรือขา wing นี้ก็จะเป็นของตัว ฮอปเปอร์นะครับ ทางเรามีนะครับ แบตเราก็จะตัดถาดให้นะครับ เพื่อใส่แบตได้นะครับ สายรัดแบตเราก็มีให้นะครับ เพื่อ อันนี้ไม่มี receive หรือรีโมทนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่เอานะครับ ส่วน servo ก็จะเป็นตัวของ s a w o k นะครับ ตัวโปรเลยนะครับ เป็นตัว SB 2 2292 นะครับ ตัวนี้ แรงมากนะครับ ตัวนี้แรงมาก ตัวนี้เลี้ยวแรงมาก แล้วก็ hub light เป็น สีส้มนะครับ เป็นตัวนี้เป็นมือสองนะครับ มือหนึ่งไม่มีแล้วนะครับ C hub ก็จะเป็นมือสองนะครับ มือหนึ่งก็หายากมากๆนะครับ ผมตอนนี้นะจ๊ะ ส่วนล้อก็จะเป็นของหลุยนะครับล็อกเก็ตนะครับ แปลงดุม 17 นะครับ จากทางเรานะฮะเราจัดแปลงให้หมด ทุกชิ้นนะครับ ส่วนกันยกจะเป็นของ JLB นะฮะ อันนี้ก็จากทางเราแปลงใส่เหมือนกันนะครับผม มาดูด้านล่างนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นตัว ตัดด้วยเลเซอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ส่วนหมอนก็จะเป็นมีเนียมนะครับ ตรงรุ่นของคาเซโมโตเลยนะครับ ทางเรามีเหมือนกันนะครับ ส่วน speed จะเป็น Quick Run 150A นะครับ รับแบต 6 เซลล์นะครับ แต่แนะนำให้เล่นแค่ 4 เซลล์ก็พอนะครับ มอเตอร์ก็จะเป็นตัว 4275 นะครับ เป็น 2,200 kV นะครับ Leopard นะจ๊ะ แล้วก็พัดลมจะเป็นของตัว YR นะครับ Racing นะ อันนี้ลูกค้าหามาเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม รายละเอียดนะครับ ชักเลี้ยวยังเป็นชักเลี้ยวเดิมอยู่ครับ เพราะว่าเราหาให้ไม่ได้จริงลูกค้าไปหาเองก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะจัดเต็มเลยนะคันนี้ เดี๋ยวค่อยมาทำเพิ่มทีหลังนะครับ โอเคนะครับ คันนี้จัดส่งสมุทรสาครนะครับ งบเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ลูกค้าซื้อของมาเองบ้าง ซื้อของจากเราบ้างนะครับ คันนี้ทำเต็มนะครับ เกือบเต็มนะครับ เพราะว่า 1 ขา tower โช้คเป็นอลูมิเนียมนะครับ ขา tower โช้คเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ C hub หลังเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ยังขาดอยู่นะครับ ยังขาดอยู่ 3 ชิ้นนี้นะฮะ ยังขาดอยู่ 3 รายการนะครับ ถ้าเต็มนี่ก็คือจบแล้วครับ 1 2 3นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ จะส่งให้ เพราะว่าเรา test ไปเรียบร้อยนะครับ ไปดูคลิปวิ่งได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ